นักปลอมเสียงมาแล้วจ้าผู้คุมวิญญาณ
Kill the body.
เขี้ยวดิบา ดี
Consume the soul.
อยากได้แฟนสักคนครับเฮ้อ ผมมีแฟนแล้ว3 คนครับเฮ้อไม่ใช่แล้ว ปลอมเสียงหรอ กินด้วยโอ้โหไม่ตะกร้า
เราไม่รู้นะ เรารู้แค่ว่าสีน้ำเงินกับสีส้มอยู่ห้องไฟกับเรา
หมอมีครับเอาออกไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็เอาผมออกก็ได้เอามันออกไปก่อนเลย เอามันออกเลย
มีโจ๊ก
โจ๊กหรือเปล่า มันเป็นโจ๊กก็ดิ
มีโจ๊ก
ไม่ใช่ไปกดโหวตมั่วๆมันโจ๊ก
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่าเราก็
เฮ้อ
คนที่นอกใจ เอางี้ เดี๋ยวโอเคไม่แจ็คเดี๋ยวผมไปยิงมันก็ได้ไอ้มิ้นท์อะมิ้นท์กับเขียวอะเห็นมิ้นท์มากด speed นะเดี๋ยวผมไปยิงก็ได้
อะไรครับเฮ้อผมเป็นวิศวกรนะครับ ผมอยากได้แฟนสักคนครับเพราะผมมันหล่อครับเฮ้อ <laughs> สีฟ้าโจ๊ก
คนดีเลยใช่ไหมในยานเนี่ย มันก็น่าจะมีคนดีสัก6 คนดิ
อู้สาวปลอมเสียง
ตอนนี้ตายไปแล้วเหลือ5 คน มีกูกับไอ้น้ำเงินนี่นะพยายามไปเปิดไฟ
สาวปลอมเสียง
แล้วพวกมึงวิ่งไหนกันหมดวะ
ปลอมเสียงไม่มีใครรู้จักเออ ไม่มีใครรู้
รอค่ะ
อย่าโหวตสีฟ้ามินนะครับเพราะสีฟ้ามินมันเป็นโจ๊กนะครับ อย่าโหวตสีฟ้ามินนะครับสีฟ้ามินโจ๊กอย่าไปสนครับ
ข้ามไปก่อน
โอเคสีฟ้ามินโจ๊กอย่าไปโหวตมันครับ
ข้ามก่อนครับ
กูอยากได้แฟนสักคนครับคนหล่อ เดี๋ยวผมไปหวีผมก่อนครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมเป็นให้ก็ได้ครับ
หยอกงี้เหรอ หยอกงี้เหรอ หยอกเฉยๆ พอเป็นเสียงเหรอ
ไม้ฟ้ามันเจอศพบ่อยจังอะเราเห็นสีม่วงยืนอยู่ตรง
ผมอยู่กับสีน้ำเงิน กับสีเหลือง ผมแก้ฝั่งซ้ายอยู่อะ
ฟ้าโจ๊ก
อะไรนะครับชมพูผมยืนศพตอนไหนครับ ผมกำลังทำภารกิจหน้าห้องพยาบาลเลยนะ
ฟ้าโจ๊ก
ห้องทำงานอะผมวิ่งออกมาจากห้องนั้นอะมันอยู่ขวามือตรงลาวา ผมทำปุ๊บผมเก็บอยู่ไงเก็บปืนผมอะแล้วผมกำลังวิ่งไป
ฟ้าโจ๊ก ฟ้าโจ๊ก
ห้องปฏิกรณ์ขวาห้องออกซิเจนขวา ด้านบนอะขวา
ฟ้าโจ๊ก เคยเป็นนายอำเภอไปยิงคุณผู้หญิงสวยๆทีเพราะว่ามันเป็นโจ๊ก ผมไม่อยากแต่งกับคุณแล้วครับ เลิกกันเลยครับ เอาอย่าโหวตสีฟ้ามินครับมันเป็นโจ๊กครับผมไม่อยากแต่งกับตัวตลกงี่เง่าครับ ใครเป็นนายอำเภอไปยิงมันดีครับ สีแดงอะตายตั้งนานแล้วไม่รู้ หมอมานานยัง
ผมเป็นกินนะเป็นกิน
ฟังมาฟังผมนะ
กิน
เอาฟ้ามิ้นไปฟ้ามิ้นย้อนกลับไปปาดคน ย้อนไปทางขวา ตรงห้องคลังอ่ะ เอาไปแก้O2กันแต่ฟ้ามิ้นไปทางขวา เพราะว่าผมรู้ได้ไงก็คือผมเป็นนักสืบ แล้วสีเงินอ่ะ โดดขึ้นมาจากท่อนะจะบอกให้ รอยเท้าออกจากท่อขึ้นไปแลนเดอร์บนซ้ายอ่ะ มีข้อมูลแค่นี้แหละเอามิ้นไปเลย ตรงโจ๊ก
มันเป็นโจ๊ก
โจ๊กสอง
เรา
มันเป็น
คน
ว่านายอำเภอไปยิงสี
โจ๊กกดข้ามครับกดข้ามเฮ้ออยากได้แฟนสักคนครับ
พูดได้กูเลย
ไปเลยถ้ากาดก็ออกไป
เฮ้อ ไม่สีมิ้นน่ะโจ๊กอย่าโหวตครับ
ข้ามไปก่อนนะครับผม
โอเคอย่าโหวตสีมิ้นครับเฮ้อคนกำลังหวีผมอยู่เลย
ออกมา
ส่องกระจกกูจะเป็นกล้ามเลยนะครับเฮ้อ
ต้องบอกสี เหลืองแล้วก็สีน้ำเงิน
ไอ้เวนไม่เชื่อกู
เรียบร้อย
ไปไง
ไอ้ห่าไม่เชื่อกูกูไม่ต้องแบกเองอะไอ้ห่ำ ไอ้ควาย
เหลือง
บอกว่ามันเป็นโจ๊กไอ้เหี้ยโอ้แม่งเล่นแพ้เลยไอ้สัสกูจะฆ่ามึง4 เมตร กูจะฆ่ามึง4 เมตร
แค่ล้อเล่น
อุตส่าห์ปลอมเสียงแล้วเนี่ยเหรอ
ไม่ไอเสียงตอนนั้นเหรอ
อุตส่าห์ปลอมเสียงแล้วเนี่ยเหรอ <laughs> อุตส่าห์ปลอมเสียงโหล ไอ้สัตว์โอ้โหอุตส่าห์ปลอมเสียง ไม่จะไปวอดเพื่อนยังเลย <laughs> อดเล่นเลยตัวแฝง จะไปโหวตทำไม จะไปโหวตทำไมโดนโจ๊กเปล่าๆเลยอ่ะ แม่งเงยนักสืบภาษาเยี่ยงไง
นักสืบนัก
นักสืบภาษาเงี้ยไงมึงเล่นสองจอป่ะเนี่ยมึงบอกว่าสีมิ้นเป็นมันโดนโจ๊กเปล่าๆนี้ห่าเอ้ยกูเตะไอ้ส้มสักทีดิ เตะสามทีด้วยกูเตะสามทีคอยดู
กูไอ้สัตว์
กูเตะไอ้ส้มสามที เตะสามทีขอเตะสามที เตะสามที วิศวะ
ขอโทษนะฉันจะไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
วิศวะ สุดยอดสวย อุตส่าห์ได้เป็นตัวแฝงฮ่า มีแบ็คไหมไม่มี หลบใต้ท่อ
เอาม่วงไปครับ ม่วงไปครับ ม่วงมันโดดขึ้นท่อมา มันจะมาปาดผมอ่ะ ผมย้อนเวลาทันพอดี เอาม่วงไปครับ แล้วก็ไอ้เขียวมันโดดท่อได้นะอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้เขียวก็โดดท่อได้เหมือนกันนะ เอาม่วงไปก่อนนะ แล้วก็ไอ้เขียวต่อ
อีเขียวอิดวะ อ้าวสีแดง ไม่รู้จักบทใหม่ กูวิศวะนะ เอาไอ้ม่วงไปม่วงมุดท่อมันจะปาดผมต่างหากเอา ไอ้แดงอ่ะเจ้าเวลาไอ้ม่วงเอาไอ้ม่วงไป มันจะปาดผมเลยเด้กูเป็นวิศวะ ม่วงมันโดดท่อขึ้นมา กูวิ่งกลับไปแวบๆ
เอาไปนะครับไม้ทองคำ
เอ๊ะผมจำได้ว่าผมเห็นรอยเท้าเหมือนสีแดงแต่ก็ไม่ใช่สีแดงเพราะสีแดงอยู่ด้านบนใช่ปะ เห็นสีรอยเท้าสีคล้ายๆสีแดงไม่รู้สีอะไรหรอกแต่มันคล้ายสีแดง มันเดินไปกับสีมิ้นท์และสีมิ้นท์ก็ตาย ซึ่งน่าจะน้ำตาลรอยเท้าน้ำตาลไปกับมิ้นท์ใช่ไหมถ้าเราจะไม่ผิดอะไม่ก็ไปกับขาวแล้วไปกับมิ้นท์ว่านั่นแหละจำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะน้ำตาลไปกับมิ้นท์แล้วก็มิ้นท์ตายได้ไงก่อน
สีส้มดีป่ะสีส้มบทอะไรแบบสีส้มบทอะไร
ม
สีส้มเอาไปใส่มาบทอะไรไม่รู้เอาบทอะไรป่ะ
ี มีสะบออายอปาย
ไม่ละไม่มีซามูไรด้วยนะไปเอาซามูไรมาจากไหน
มีสปาย
เรารู้นะมีแบ็คไหม เฮ้ เราเป็นนักสืบนะเมื่อกี้เราอยู่กับสีอะไรไม่รู้ว่าสองสีเราลืมไปแล้วอ่ะ
เออ นั่นก็สีม่วงไปกูวิศวะครับ ไอแดงเจ้าย้อนเวลา
ไม่ได้กับทันตั้งนานแล้วส้มไรไร
ให้หมอตามผมมานะหมอ
ไอชมพูเว้ยสิ่งที่คล้ายๆแดงอ่ะ ก็มี spy ไง ก็มันมี spy อ่ะ โจ๊ก มีโจ๊กเปล่าวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ข้าวมายิงผมได้ข้าวมายิงผมไม่รู้ไอ้ข้าวเป็นไรอ่ะไอ้ข้าวมายิงผมอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องด่าผมเลย
ไอเหลืองด่า
เออไอ้
ไอเหลืองด่า
เรื่องไหนไม่รู้นะไอ้เรื่องนะเออ
ไอเหลืองด่า
ไอ้เหี้ยเหลือแค่นี้ละ บาย เรื่องเอ้า
ชั่ว
ไม่รอหมออ่ะไอ้เหี้ย โอ้ มีคนบวชทำไมมีหมอไม่ให้หมอชุบขึ้นมาแล้ว
โคตรเกลียดเลยไอ้ห่าเอ้ยจะตบกับผี จะตบกับหาผี มันมีหมอไอ้สัตว์ ไอ้กูด่าบ้าง ไอ้เหลืองด่าน้ำเงินไปแล้วกูด่ามึงบ้างไอ้น้ำเงินอีเวนอีควายอีดอกทองไอ้ห่าแม่งจะตบโหวตเพื่อ
ผมอยากจะบอกว่าสีเขียวสีชมพูสีน้ำเงินสีแดงคนดี 100% คัดออกเลย3คนด้านขวา สุ่มเอาละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้สีน้ำตาล
ไปแล้วสุ่มเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย โหวตกูไปเลยไอ้เหี้ยพัสดีก็เล่นโง่ๆมาถึงแม่งมา
ด่าจริงด้วย
รู้ได้ไงว่าคนนู้นคนนี้เป็นคนดีอ่ะ
ด่าจริงด้วย
ไอ้ต้นเกมกูเป็นคนเปิดไฟฉายพัสดีกูป่วยมาล็อกกูอีก สกิลไม่ต้องใช้เหี้ยอะไรกันแล้ว เจอแม่ง2เกมแล้วพัสดีโง่ๆแบบเนี้ย
ส่งเกม
ย้อนก็มีหมอก็มี ไม่รอวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมสงสัยน้ำตาลนะไอ้ชมพูน่าจะตะกะเปล่ามันเป็นนักสืบบทปลอมมันโบยมั่ว
น้ำตาล
ผมสงสัยน้ำตาลนะผมสงสัยน้ำตาลนะ
นายกฮัลโหลไอ้ชมพูบ้าเนี่ยโบ้ตลอดเลย
นายกครับนายก เก็บ10โหวตชมพูเลย เก็บ10โหวตชมพูเลย <laughs> โอ้ยครับ เอาเรื่องเอาวิศวะ ไปก่อนแล้วเด้อ
อ้ยย้อนกูขอบใจมากว่ะเฮ้ยย้อน
แตก
ย้อนได้ดีมากว่ะไอ้แดงกูขอบใจมึงมาก ไปสีน้ำตาลไปน้ำตาลแดกผมครับ ดีนะผมเอาปุ่มไร้สายมาไม่งั้นผมมันโดนมันแดกผมอีกแล้ว
แดก
เฮ้ยเฮียแดงย้อนดีมากว่ะ
เอาเราไปก่อนได้ไหม เรายอมอ่ะขอเราไปก่อนได้ไหมเราเป็น spy อ่ะ
เอาส้มเอาน้ำตาลไปก่อน น้ำตาลมันเด็กได้หลายตัว spy ป่าได้ตัวเดียวเอาน้ำตาลไปก่อน
น้ำตาลน่ะมันแดกกูไม่ได้หรอกเพราะกูอยู่ในท่อ น้ำตาลน่ะ มันแดกน้ำเงินต่อหน้าต่อตาท่อกูเลย เออ ก็บอกแล้วโหวตน้ำตาลทำไมใส่ไม่เชื่อเราน้ำตาลน่ะมันปลอมบทเป็นนายกอ่ะ
ย้อนอะไรตอนนี้วะแค่หนึ่งวิหนึ่งวิโอ้หนึ่ง ว้ายหนึ่งวิเอาน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่โอ้ย
<laughs> น้ำตาลแดก
มึงไม่มาแดกมันใกล้ๆกูวะเดี๋ยวกูตบโหวตให้ด้วยถ้าแดกมันใกล้ๆกูเนี่ย ไอ้ แม่งหมั่นไส้พัสดีหลายเกมกูเจอพัสดีแบบนี้แม่งหลายเกม
หล่อน ไอ้เหี้ยโคตรหล่อนว่ะเอาน้ำตาลไปเสร็จแล้วค่อยส้มต่อ
โอ้ย เอาส้มก่อนเอาส้มก่อน
เอาน้ำตาลไปน้ำตาลไปให้เอาเหลืองเอ้ยค่อยส้ม
ไม่ เดี๋ยวแล้วค่อยส้มต่อเหรอ เออ น้ำตาลพูดไปแล้วพูดถูกว่ะ เชื่อเว้ย
ไม่ได้หรอ
ไอ้ส้มตอแหลกูบอกแล้วมันเป็นตอแหล
ไอ้ปาก
ตอแหลอะ
โอ้ยแค่หนึ่งวิแค่หนึ่งวิผมจะได้ถ่าย
<laughs>
กดปุ่มกัน
ตอแหลอะ
ไม่อัน
ไอ้ส้มตอ ไอ้ส้มตอแหลจริงด้วย
ส้มตอแหลแหมกลัวจะวางเพลิงควาย
ไอ้ส้มตอแหล
ถ้ากูตอแหลกูไม่บอกหรอกค่ะกูเป็นฆาตกรอยาก
เอาไอ้เหลืองไอ้เหลืองเด้งด่าผมนะครับ
ไอ้ส้มตอแหลอะ
เอ๋อ
ตอแหลอีสัตว์แหม
ไม่อยาก
วางเพลิงควาย
ไอ้ส้มตอแหลว่ะ เออว่ะไอ้ส้มตอแหลกูอยู่ในท่อ
ทุกอย่างถูกซ่อมหมดแล้ว รวมถึงพวกคนไม่ดีด้วย
ทุกอย่างถูกซ่อมหมดแล้ว รวมถึงพวกคนไม่ดีอีกด้วย
ตายได้ไงวะ
ทุกอย่างถูกซ่อมหมดแล้ว รวมถึงพวกคนไม่ดีอีกด้วย โคตรปั่นเลย โคตรปั่นเลยอ่ะ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย